แจ้งเกิด สนับสนุนโดย รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่ ช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7 สีวันนี้ไปดูมวยใหญ่ๆเลยครับ133 ปอนด์เมื่อมีนาคม 2557 9 ปีที่แล้วดูนะครับเป็นการพบกันระหว่างยอดสยามช.โชคอำนวยกางเกงสีแดงนะครับโอ้โหแม่โดนสับศอกเข้าไปจอมลุยแล้วครับจากบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์เดินเข้าไปลุยอย่างนี้จะโดนหนักขนาดไหนเนื่องจากว่าวันนั้นเจอศึกหนักครับเจอแสงตะวันปออ่าวทะเลบางสะเรนักชกจากจังหวัดขอนแก่นครับแม่สายตาดีเดินลุยอย่างเดียวครับเดินเข้าไปหาเป็นเกมปะทะวางซ้ายมวยซ้ายกับมวยขวายอดสยามนั่นเป็นมวยซ้ายครับกาดซ้ายออกเตะซ้ายต่อยซ้ายมวยซ้ายดีแต่ว่าแม่แสงตะวันเป็นมวยขวาแต่ว่าสองกาสองเชิงครับเป็นมวยหนักๆขวาก็ได้ซ้ายก็ดีโอ้ยดูลูกนี้ครับแม่ท้าปะทะกันแล้วหมัดกับหมัดปล้ำในปล้ำในอาจารย์ณรงค์เนี่ยพยายามที่จะดึงครับดึงเชือกไม่ให้ใช้ เชือกเป็นอาวุธไปเกาะไปเกี่ยวเชือกนี่ไม่ดีเอาเปรียบคู่ต่อสู้ดึงออกมาเดินเข้ามาโดนแข้งซ้ายดักเอาไว้ซ้ายแม่ซ้ายหน้าก็ดีซ้ายหลังก็ดีครับเป็นมวยที่แม่สองกาสองเชิงครับแสงตะวันเป็นศิษย์รักของสมรักคำสิงห์เลยครับครั้งนี้มาช่อง7ครั้งแรกจะกะว่าจะแจ้งเกิดแจ้งเกิดได้หรือเปล่าวางซ้ายแม่บอกแล้วครับว่าเป็นมวยซ้ายมวยขวาดีมวยหนักครับเอาหมัดหนักแข้งหนักนี่ต้องหมดยกครับมาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7 สีกันดีกว่าดูจังหวะสับศอกซ้าย แล้วก็ศอกลูกนี้ครับ โดนหนักๆ3 ดอกเลยครับวางซ้ายคืนกลับมาชมกันต่อครับแม่แสงตะวันศิษย์รักของสมรักคำสิงห์นี่แกมาแบบโหดจริงๆครับเดินเข้ามาโดนถีบโดนยันโดนแข้งเอาละครับแกนี่แหละครับเดินเข้ามาโดนอีกแล้วใครจะหนักกว่ากันท้าแข้งแล้วครับอย่างนี้ก็เรียกว่าท้าเอา อาจารย์ณรงค์บอกว่าดึงออกมาเดินถอยหลังออกนอกเชือกหน่อยขวางขวางแล้วก็โอ้โหโหนตีเลยครับแสงตะวันยอดสยามยอดสยามตั้งรับโอ้โหตั้งรับหนักๆนี่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ขวางแล้วตีขวางแล้วตี นั่นแหละครับดึงออกมามองครับแม่มองลูกพี่ครับแสงตะวันมองลูกพี่สมรักเต้น footwork ออกไปครับยอดสยามวางซ้ายมวยซ้ายดักจังหวะครับเดินคู่ต่อสู้เดินเข้ามานี่นะครับโดนจับแล้วจับแล้วเสียบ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 ไปโดน3 ดอกเดินแข้งซ้ายดักเอาไว้เดินเข้ามาอีกแล้วโอ้โหแกเดินจริงๆครับแสงตะวันแม่ท้าขู่เลยครับเดินขู่เดินท้าจับได้ก็ขวางแทงขวางตีเลยดึงออกมาอย่าไกลเชือกนักโอ้สับศอกโอ้ศอกลูกนี้แม่อุ้ยแม่โดนสับศอกแล้วก็อัดเข่ายัดไส้เข้าไปนี่โอ้ยโดนเข้าไปดอกด้วยดอกนี้ครับแม่มองพี่เลี้ยงเลยครับโอ้ยหนักหรือเปล่าหันไปมองพี่เลี้ยงครับยอดสยามโดนโอ้ยโดน เข่าลอยอัดเข้าไปอีกสับศอกลงแล้วเรียบร้อยโอ้โหโดนหนักๆตั้งแต่มุมนู้นแล้วครับกลางเวทีเลยครับไม่ไหวครับนับแค่2อาจารย์ณรงค์นับแค่2เท่านั้นเองดูสะใจครับแม่มองพี่เลี้ยงมองพี่สมรักเลยครับ มาดูช็อตเด็ดแม่ไม้มวยไทย7สี นี่แหละครับโอ้โหเข่าลุงนี่กระเด็นเลยครับไปตามโอ้สายหัวเลยครับโอ้แล้วก็โดดอีกชุดหนึ่งทั้งศอกทั้งหมัดแล้วก็สุดท้ายแล้วครับนี่แหละครับลูกนี้แล้วก็สับศอกปักเข้าไป แม่ยก4เท่านั้นเองเรียบร้อยวันนี้เวลาหมดเวลาพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ